ฝากรบกวนกดไลค์ กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทังนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิติโนนะโมโอมัตยาราทันสรตนะตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการะปภาเวนะวิคาจันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการัสเตเจนะวิธิปิโหมิเตชะวา